ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางของ หวยซองละแสนเนาะพี่น้องเนาะหวยซองละแสนพี่น้องงวดสองงวดที่ผ่านมาหลุด ใจหายเลยพี่น้องนะครับ พ่อใจดี ก็ได้คุยได้พิจารณากับเพิ่นแล้วบอกว่าให้ มั่นใจ ให้ลองเบิ่งอีกแต่ยังบ่นำเสนอเทื่อถ้ามั่นใจแล้ว ถ้าคิดว่าน่าสิมา หรือจังได ก็ให้เขาวิ่งก็ยังดีพี่น้องให้เฮ็ดไหม เฮ็ดจังไดก็ เอามานำเสนอทางช่องได้ สิบ่ให้พี่น้องที่เพิ่นติดตามเสียใจเสียกำลังใจ เนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นได้ติดตามไปตลอด ก็ลองให้ไปปรับสูตรเฮ็ดหยังให้มั่นใจซะก่อนค่อยเอามานำเสนอทางช่องพ่อใจดี เนาะเอาให้ 70-80% พี่น้องนะครับแม้นจะบ่ได้ 100% จับคู่บ่แตกแม้แต่วิ่งเข้ามันก็ยังโอเคอะพี่น้อง น้อยอาจารย์น้อยสำนัก นะครับเฮาบ่เอาปริมาณเฮาเอาคุณภาพพี่น้อง นะครับเอาคุณภาพหนักๆเน้นๆ เบาไม่เอาพี่น้อง เนาะ เอาหนักๆเน้นๆเอาความแม่นยำและมั่นคงทั้งช่องพ่อใจดีต้องการแบบนี้ นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องติดตาม เพื่อให้พี่น้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีตลอด บ่ให้หายไปไสบ่ให้ทิมกันบ่ให้หนีปากัน นะครับอาจารย์หนึ่งบ่เข้าก็ขอให้เข้าอาจารย์หนึ่งมันก็ยังมีความหมาย อาจารย์หนึ่งยังได้ก็บ่เข้าหรอกต้องสองต้องสาม รุดสองอาจารย์เข้าสามอาจารย์พี่น้องก็ยังบ่เสียหายนะครับ เนาะพี่น้อง นะครับมาพี่น้องมาเบิ่งหวยซองละแสน เพิ่นฟันให้3ตัวเม็ดเดียวเลยนะพี่น้องเด้อแต่ตัดเล่นเอาพี่น้องตัดเล่นเอา ตัดพี่น้องตัดลงทุนเอาเนาะแต่เพิ่นให้มาลอง ฟันเลขวิ่งให้ตัวเดียวพร้อม นะ เลข3ตัวให้ตัวเดียวแต่พี่น้องต้องตัดเล่นเอา เนาะ ให้ FC ตัดเล่นเอาเป็นยังไงคอยไปเบิ่งในช่องทั้งช่องกันแล้วกันพี่น้องว่าแนวทางตัวไหนเอาพี่น้องไปเบิ่งกันเดี๋ยวพ่อใจดีใส่ วันที่และเวลาก่อนพี่น้องนะครับ วันที่26 สค 2567พี่น้อง FC นะครับอันนี้หวยซองละแสนเด้อ อันนี้หวยซองละแสนของลาวพัฒนา ลาว พัฒนา หวย ซอง ละแสนเด้อ เหมือนพี่น้อง ถ้ามันเป็นดังใจคือใจคิด พี่น้องนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิไปได้ดีอันใดก็สร้างพี่น้องเนาะ สูตรไผสูตรมั่นเนาะ พี่น้อง สูตรไผสูตรมั่นอาจารย์ไผอาจารย์มั่นเรียนมา บ่คือกันพี่น้องนะครับพอที่ใจดีก็ถึงบอกว่า มักก็ค่อยจัดขัดกับพานบ่ว่ากันเนาะแนวทางมีเขามีหลุดได้ทุกสำนักมีผู้ใดการันตีทราบได้พี่น้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอามักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันมักอาจารย์ใดสำนักใดก็ให้กดติดตามแล้วก็เบิ่งไปซะก่อน ว่าเพิ่นมั่นคงบ่ เลขเพิ่นนิ่งบ่ แนวทางเพิ่นเป็นจังไดให้พี่ให้น้องเบิ่งพิจารณาเอา เนาะ มันสิบ่เสียหายกันพี่น้องอันนี้พ่อใจดี บ่ได้ หมายความว่าให้พี่ให้น้อง ลงทุนทุกสำนักทุกอาจารย์บ่แม่นแล้วแต่พี่จะน้อง มัก เนาะเอาพี่น้องมาเบิ่งหวยซองละแสน เพิ่นให้3ตัวตัวเดียวเม็ดเดียวคือหยัง นะ วิ่งบนล่างคือหยัง วิ่งบนหรือล่าง ให้พี่น้องตัดสินใจเอาเพราะว่าเพิ่นให้วิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวอันเดียว3ตัวก็เม็ดเดียวอันเดียวเนาะ ให้พี่ให้น้องไปพิจารณาเอาเด้อ นี่เดี๋ยวพ่อใจดีสิ เขียนก่อนวิ่งหยังพี่น้อง วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่าง 2 เม็ดเดียวพี่น้อง2 เม็ดเดียวแค้นแค้นว่าสันมันว่า นะครับ ถ้าซองละแสนเข่ากับว่าธรรมดาคือกันหูรับตับไหมกันพี่น้องถ้าเพิ่นได้เข่านะ รุดก็รุดเป็นที่น่าใจหายพี่น้องนะครับถ้าเข่าเราโอ้โหพี่น้องเอ้ยแม้แต่3ตัวกับบ่มีกลับ ถ้าเพิ่นได้เข่านะซองละแสนนี่นะพี่น้องนะครับซองละแสนถ้าได้เข้านี่ไม่ต้องพูดถึงพี่น้องนะครับถ้าเพิ่นได้เข่านะ ถ้าเพิ่นรุดก็รุดแบบใจหายกันพี่น้องนะครับแล้วแต่พี่น้องที่พิจารณาเอา อันนี้พ่อใจดีก็ได้สัมผัสได้พิจารณาเบิ่งอยู่แล้วอยู่เด้พี่น้อง นะครับ บ่แม่นว่าสิสุรุ่ยสุร่ายเด้พี่น้องมีที่มาที่ไปคือกัน นะพี่น้องเอาคุณภาพพี่น้องครับผมพ่อใจดีเอาคุณภาพนะครับนะบ่แม่นโลโลเล่เล่นะพี่น้อง นะครับ เอาให้พี่น้องติดตามอ่ะพ่อใจดีต้องการคนติดตาม ต้องการความเชื่อถือความมั่นใจพี่น้อง พ่อใจดีบ่แม่นว่าสิคิดจังใดลงจังซั่นพ่อใจดีสิเอาความมาตรฐานนะพี่น้อง เอามาให้พี่น้องได้ติดตามกันหลายๆนะพี่น้อง นะครับ นะพี่น้อง พี่น้องครับ มาเบิ่ง3ตัวเพิ่นให้อีหยังนะครับของซองละแสน3ตัวเม็ดเดียวเลยพี่น้องไม่มีอะไรปนนะครับมาเบิ่งพี่น้อง ไปชมกัน พี่น้อง426 426พี่น้องมักกะค่อยจัดขัดกะจังพานพี่น้องแนวทางมีเขามีรุดใดพี่น้อง เลขนี้สวยงามที่สุดพี่น้องนะครับ พี่น้องมักกะจัดได้เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวอ่ะบ่ได้คิดหยังไงพี่น้องนะบ่ได้คิดหยังเลยพี่น้องนะเลขตัวนี้ไม่ได้คิดอะไรพี่น้อง นะครับบ่ต้องไปพะวงหน้าพะวงหลัง บ่ต้องไปสับสนหยังมากมายบ่ต้องไปสับสนหยังวุ่นวายพี่น้องนะครับในเมื่อมันออกมาแบบนี้ได้ให้พี่น้องพิจารณาเอาเนาะ นะครับ เลขซองละแสนนะครับพ่อใจดีก็อยากให้ ปังๆพ่อใจดีก็อยากได้ยอดอยากได้ไล่คือกันพี่น้องแนวดีๆเอามานำเสนอเอาคุณภาพเข้ามาปริมาณไม่เอาหลายสำนักหลายอาจารย์ก็ มันจังใดล่ะพี่น้องนะครับ เอาพี่น้อง สองตัวพี่น้องตัดเอาเด้อ มาให้ผมตัดให้ซะเถอะพี่น้องไปให้ผมตัดให้คู่เดียว เนี่ยมันเดี๋ยวยันพี่ยันน้อง บ่ตัดนะพี่น้องนะครับเนาะเอาเดี๋ยวพอเอาสองตัวท้ายนะพี่น้อง นะครับ นะครับ จังไดพี่น้อง26ไปแล้วก็42พี่น้องก็ต้องตัดอยู่แล้วเนาะ บ่ต้องลงให้ก็ได้ให้พี่ให้น้องพิจารณาเอา นะครับ พี่น้องมัก ก็จัดเคยติดตามซองละแสนก็ติดตามพี่น้อง เนาะเอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ เนาะ เพิ่นเอามานำเสนอเนี่ยเพิ่นว่ามั่นใจอยู่ งวดแล้วที่ผ่านมาสองงวดบ่ได้ลงพี่น้องเพราะว่าเอาความมั่นใจซะก่อนเพิ่นว่ามั่นใจแล้วถึงเอามานำเสนอพี่น้องแคปหน้าจอไว้หวยซองละแสนพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องนะครับเดี๋ยวเอามาเบิ่งกันมื้อแลงพี่น้อง ว่าสิ มูหรือจาพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วเลยพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีกับพี่น้องทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี้เลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ